สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องนะคะ วันนี้พี่ใจก็จะพามา สรุปฮานอยสี่นอยของที่สิบกันนะคะเพื่อนจ๋าเรามาดู ก่อนไปสรุปแล้วก็มาฟังคำเตือนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนจะไปวันที่เจ็ดเราก็มาฟังดูสรุปกันก่อนเนาะเพื่อนๆจ๋า วันที่สิบพี่ใจก็ให้เด่นอยู่ที่ห้า หก เจ็ดนะคะ หกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะมาดูผลสรุปนะคะผลสรุปของเฉพาะกิจกันนะคะเพื่อนเพราะว่าของพี่ใจจะเอาทั้งสี่นอยเนาะ แล้วก็มีชุดรวมจัดชุดรวมแล้วก็แยกเด่นให้มาเปรียบเทียบ กันกับชุดรวมที่จัดให้นะคะเพื่อนจ๋าเพื่อนๆชื่นชอบตัวไหนก็จัดไปเนาะ แล้วก็มีตารางบางให้ด้วยนะคะเพื่อน ผลที่ออกศูนย์ สอง หนึ่ง แปด ห้านะคะ แปด ห้า แปด ห้าจะเข้าในตัวห้า แปดเนาะเพื่อนๆจะเข้าที่เด่นห้านะคะ เด่นห้านะคะสอง หนึ่ง เข้าสองตัวล่างในเด่นสองค่ะเข้าเด่นทั้งห้าและสองนะคะเพื่อนๆจ๋า เนาะนี่เข้าตัวกลับนะคะแล้วก็ สอง หนึ่งพี่ใจวันนี้ไม่มีสองมีหนึ่งแต่ว่า มีในเอ่อ คงที่นะคะเพื่อนเด่นคงที่เนาะ นี่ค่ะเด่นคงที่นะคะสอง หนึ่งเนาะแล้วก็ในตารางนะคะศูนย์ สอง หนึ่งนะเข้าสามตัวนะ แตกในตารางนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่งนะคะเพื่อนจ๋าแล้วก็รอบพิเศษนะคะรอบพิเศษผลที่ออกหก สาม แปด สี่ สามนะคะ อ่า ส่วนในเด่นรวมพี่ใจก็หลุดไปนะคะเข้า เข้าในเด่นคงที่นะคะเลขคงที่เนาะ ก็พี่ใจพูดอยู่ประจำว่าเลขคงที่ก็เอามามา เปรียบเทียบได้นะคะมาใช้ได้ถ้าใครจะไม่เอาในที่นั่นก็มา ใช้วิ่งรูดได้ทุกรอบนะคะ ใช้วิ่งรูดได้ทุกรอบนะคะ ก็ บางทีมันก็ไม่เข้านะคะเพื่อนเนี่ยเด่นเฉพาะรอบเนาะมันเข้ามีหลุดนะคะ สาม แปดพี่ใจไม่มีเด่นสามเลยนะแปดก็ไม่มีนะคะสี่ สามพี่ใจก็ไม่มีนะคะอันนี้หลุดไปนะคะเพื่อนจ๋า รอบนี้เด่นทั้งหลุดเด่นทั้งอ่า บนล่างเลยนะคะเพื่อนจ๋า รอบปกติค่ะรอบปกตินะคะผลที่ออกสอง ศูนย์ หกนะคะสอง ศูนย์ หก เจ็ด ห้านะคะเพื่อนจ๋า เอ่อ เข้าเด่นเจ็ดนะคะเจ็ดเข้าเด่นมาดูซิเจ็ด ห้าเรามีเจ็ด ห้านะคะ เจ็ด ห้าเข้าทั้งห้า เจ็ด เจ็ด ห้าตัวกลับเลยนะคะเพื่อน แล้วก็หก ศูนย์ ศูนย์ หกเนาะในตัวกลับเช่นกันตัวเด่นนะคะเพื่อน นะคะ แล้วก็ไปรอบ วี ไอ พี นะคะรอบ วี ไอ พี นะผลที่ออกสามศูนย์ ศูนย์แปดห้านะคะ ศูนย์ศูนย์ก็มีแต่ในตารางตัวเดียวเนาะ ศูนย์ศูนย์ไม่มีนะคะเพื่อนอันนี้หลุดนะคะเข้าเด่นสาม ตัววิ่งตัวรูดนะคะแปดห้านะคะเพื่อนจ๋า แปดห้านะคะ แปดห้าพี่ใจจะมีตัวกลับเนาะ แปดห้าห้าแปดนะคะเพื่อนมีตัวกลับอันนี้สองเด้งนะ นะคะเข้าตัวกลับเหมือนกันนะคะออก แปดห้าอีกแล้วนะคะรอบเฉพาะกิจกับรอบ วี ไอ พี นะคะ อันนี้ก็เข้าตัวกลับนะคะ โอเค นะคะห้ากันตารางก็มีนะคะเพื่อนแล้วก็ เข้าเด่นแปดด้วยนะคะที่ใจมีเด่นในแปดแล้วก็มีวันนี้มีหลุดเด่นเฉพาะรอบนะคะ เด่นเฉพาะรอบเฉพาะพิเศษนะคะรอบพิเศษนะคะนอกนั้นเข้าหมดเนาะ เฉพาะกิจเข้าทั้งสองตัวแล้วก็ปกติ เจ็ดหนึ่งตัวนะคะแล้วก็ วี ไอ พี เด่นแปดนะคะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆชื่นชอบ ตัวไหนก็จัดไปนะคะ เพราะว่าตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะเพื่อนๆจ๋า โอเคเราไปต่อกันของวันที่ สิบเอ็ดกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า วันที่สิบเอ็ดพี่ใจก็จัดเด่นให้ ห้าแปดเก้านะคะแปดกับสามจะตัวเป็นตัวเดียวกันเด้อพี่น้อง พี่ใจจะเขียนประจำนะ โอ้ยขอโทษขออภัยนะเพื่อนสามนะจ๊ะ แล้วก็หกเด้อพี่น้อง นะคะ พี่ใจก็จะแบะ จัดให้นะคะเพื่อนพี่ใจผู้ประจำนะถ้าเกิดว่าเอาชุด ไหนชุดใดก็ต้องเอาไปทั้งชุดนะคะต้องเอาไปทั้งชุดนะ ก็ต้องเอาไปทั้งชุดนะคะเพื่อนๆ อ่าเพื่อนๆชอบตัวไหนก็เลือกได้นะคะถ้าไม่ชอบที่พี่ใจ เจาะให้เพื่อนๆก็สามารถที่จะ เลือกเอาไปได้นะคะเพื่อนจ๋า นะคะอันนี้ก็จะต้องเป็นเก้าแปดนะตัวเลขสามพี่ใจเนี่ยเพื่อนๆจับกลับได้เลยนะถ้าเป็นสามก็ต้องเป็นแปดไปด้วยนะ นะคะเพื่อนพี่ใจก็พูดประจำเนาะ เพราะว่าเวลาไปมันต้องไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ๋า อันนี้พี่ใจก็ไม่ได้วางให้นะคะเพื่อนๆชื่นชอบตัวไหนนะคะเพื่อน ก็หยิบจับไปได้นะคะ อ่าไม่ชอบที่พี่ใจวางให้ก็เนาะ นะคะเพื่อนจ๋าโอเคก่อนก่อน จบคลิปนี้ก็ขอเพื่อนๆนะคะมีความสุขนะคะมีมีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะมีโชคมีลาภแล้วก็รักษาสุขภาพทุกคนนะคะแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภ ตลอดไปนะคะเพื่อนจ๋าแล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครได้รอบไหนแล้วนะคะได้รอบไหนแล้วก็ ควรจะหยุดนะคะแต่ถ้าใครมีทุนก็ต่อได้นะคะเพื่อนๆใครอยากเสี่ยงโชคเนาะถ้าใคร จะแค่หากับข้าวไปวันๆนะคะก็เล่นรอบเดียวนะคะแล้วก็พี่ใจก็มีต่อของสี่ลาวด้วยนะคะเพื่อนๆไปติดตามได้เลยนะคะส่วนมากจะเข้านะเพื่อนๆส่วนมากจะเข้า วันนี้พี่ใจก็ ลืมวางเลขคงที่ให้เหมือนเดิมนะคะ คงที่ของพี่ใจนะ อาจจะไปตรงกับของใครก็ขอโทษขออภัยนะคะเพื่อนๆเพราะว่า มันเป็นสูตรที่พี่ใจคิดออกมานะคะเพื่อนจ๋า ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ